ว่าน ว่าน อ้วนอ้วน ฟินนะ ขี้ฉามาแล้วเด็กขี้ฉามาแล้วขี้ฉามากเลยนะเราอ่ะฮะ ไม่ใช่กา เกกานี่มันประตู เกกา โมโมโม ไอ้อ้วน อ่ะช่วงนี้อุดมสมบูรณ์ขึ้นนะครับฮะอโยโยโยฮัน โยฮัน ช่วงนี้อุดมสมบูรณ์ขึ้นเหรอลูกโอ้โห ตัวแน่นกับ สุดๆไปเลยอ้วนเอ้ยอ้วนเอ้ย แง่งแง่ง แง่งแง่ง โอ้โห ลูก ไม่ได้เลยอ่ะ Johan ครับ เหมือนอึ่งอ่างเลยอ่ะลูก โอ้ย ยังไงดีวะ โย
แม่ทั้งหลาย แม่แม่ทั้งหลาย อุ๊ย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 
ไม่ยอมไม่ยอมครับช่วยกู มันทำหน้าเลยอ้าวค้อนแม่มันเหรอ ค้อนแม่มันเหรอ โยโย่ Johan เดี๋ยว
ข้อดีของจานเนี้ครับมันคือการที่เราผสมผสานซอสหลาย ๆ ตัวที่เป็นซอสที่หาได้ง่ายๆก็เกิดมาเป็นอาหารจานหนึ่งครับ
สาระแนหนึ่ง สาระแนสองอะไรอีกอะ อะไรอีกอะ อะไรอีกอะ อะไร กุ้งแช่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  กุ้งแช่ Johan กุ้งแช่ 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 เอ้ยกุ้งแช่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  ผมอยากกินผักคะน้าครับ ผมอยากกินผักคะน้าครับ
ไม่ตาย หั่นได้แค่นี้เองอ่ะ เกือบ40 บาท ด้วย